เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหัวร้อนไฟเตอร์ครับ
อ่าคลิปนี้เป็นการเจอกันระหว่างโกพดินกับไคโลโคตรเป็นแคนโคตรแพ้ทาง
สุด
ผมไม่แพ้ทาง
ใช่เลย
ๆเป็นการเจอกันระหว่างไกยานกับไคโทชิกิหรือเปล่า
ใครน่าจะแพ้ว่ะ ใครใจบอด
ใครคือใครครับใครคือใครจบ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 
เลิกเล่นมุกนี้ที ขอทอยเต่าก่อนได้ไหมพี่
ได้ พี่เริ่มก่อนเลยก็ได้
โอ้ยเริ่มก่อน
โอ้โหเริ่มก่อนเริ่มก่อน โอเคอื้อหือโอ้ my god เปลี่ยนใบเดียวครับ เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน โอ้ my
เก๋าเก๋า
อ่า เราจะพยายามลดคำหยาบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างที่บอกแล้วแต่สถานการณ์จะเอื้ออำนวย
แต่พี่โก้ไม่เล่นมุกแบ็ก
แล้วแต่ความหัวร้อน
ถ้าถ้าโก้ไม่เล่นมุกแป๊กอะ
เออ
อืมได้ดำเหมือนได้ขาวครับ จบจบครับจบจบจบ
โอเค ขอเริ่มก่อนนะ
ก็ใช่ไงพี่จะเริ่มหลังอะ
อื้อหือเป็นอะไรที่เจ็บปวดผ่านเลย
เดินโจอะเฮ้ย ใหญ่กว่าตี
เข้าเลยครับ
ฮิวทิกเกอร์เอนเทิร์น
อืม เข้า turn เขาจะกักเกตใส่เราเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ
คลิป ride call ครับหมื่นสองครับ
หยุดไปป้องกันด้วยคริติคอล
หมื่นสี่ครับ
ปล่อยปล่อย
ride อืม จบ turn ครับ
พลังแวนเทิร์นจัวไลท์
เอาแล้ว
ลง บาสหนึ่งสกิล เช็คหนึ่งสอง
เปิด top สามซูเรียคอหนึ่งใบ
สามโจเซฟ โจเซฟสกิล ลงจากกอง โซบาสติดชื่อลิเบเรเตอร์และโจหนึ่ง
จั่วนี่ต้องติดชื่อไหม
อะไร
จั่วนี่ต้องติดชื่อไหมเห็นบอกโซบาติดชื่อ
พี่โก้แล้ว
แล้วจะเหมือนพี่โก้เริ่มจะเหมือนทักโก้แล้วแต่ทุกวันนี้กูติดเชื้อมาเนี่ย
ตีแวน
เข้ามาเลยครับ
ไลท์
เข้าเข้าเลยนี่นั่งรถสายไหนไป
damage พอทีที่พลังแรงครับ
ตีข้าง
เฮ้ยอะไรวะทำไมน่าเครียดจัง
ปล่อยเลย
ก็มุกคุณไม่ขำอะ
โอ้จบนะ
อย่า อย่าให้ผมต้องหมดความอดทนไปมากกว่านี้
จบจบ turn นะ
จบแล้ว
เข้า turn ครับ
เราอะ
อืม อืม ride ride ข้อ
วิร้ายร้าย
skill อ๋อ ride ละ skill ครับ soul blast สองจุดหนึ่งเขาจะกักเกตเหรอได้เลย อืมข้อ
อืม
หมื่นหกตี van ครับ
ป้องกันด้วยฮิว
หมื่นหกครับ
เฮ้ยโอเวอร์ลอดไม่เจียนเว้ย เช็คมา
เช็คเลยได้แรก ได้สองพลังข้างครับฮิวหนึ่ง damage
อลอดเว
วันอื่นก็มี
สองหมื่นสี่ครับ
วันอื่นก็ยังมี แล้วก็ยังยังไม่ได้กลับไม่ใช่
คีย์พลังแวน
ผ่าน turn เลย อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ร้านนี้มันจิกช็อปพนิชงามวานชั้นสี่เช่นเดิมโอ้เขาหน้าเคร่งเครียดมากเลย
อยากชนะมากไง ถ่ายคลิปหลังๆมานี้ไม่ชนะเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับดวงก็ไม่รู้
โอ้ยอะมาแล้วครับร่างอวตารร่างอวตารคุณพี่จอร์จของเรา
ลงไปตัดข้างมือหนึ่งเนี่ย
ปล่อยเลย
ถึงแปดแวน
ปล่อยเลยครับ
ไลท์ไลท์แต่ทิกเกอร์ พลังข้าง ลุก
คีพลังแวน
ไม่เป็นไร ตีเข้าดีมือหกแวน
อื้อหือ my god
ตีกันโง่ๆอย่างนี้แหละ
เอางั้นนะ ป้องกันเท่าไหร่
ดูมือหน่อยขอดูมือหน่อย โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ตีข้าง
ตีข้างเท่าไหร่
มือหก
หมื่นหกเอาการการการ
เฮ้ย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ผ่าน turn เนาะ
ผ่านแล้ว
เข้า turn
ใจะให้ผมเริ่มเทอมใหม่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่พิเทอรี่แฟร์เข้า turn แล้วจู่ซีกเมดครับปั๊บป๊าครับ อืมตีใบ อ่ะลีเจียน
วายบอร์ดแหก
บอดแหก
เรียกใหม่ได้กลัวอะไร
เออ นั่นดิ
เอ้ยไม่กลัวไว้ยเรามีแผนสอง Switch to plan B
อิ๊ชเลื่อนขึ้นมาข้างบน
Plan
เข้าโซครับ แวนได้รับ skill
อยู่อะไรอะ
อ่า ตีฮิตยิงหนึ่ง ตีเดียครับ
เช็ค
เข้าเลยนะ คีแวนพลังฝั่งนี้ครับ
อืม
พลังฝั่งนี้ครับ จั่ว
ตาย
อ่าเดี๋ยว skill ทีละอย่างนะ
อืม
skill ตัวเริ่ม ยิง
นึกว่าจะไม่ใช้กันละจะได้ตีเนียน
skill ครับคว่ำหนึ่ง ทิ้งสองใบ
ทิ้งเยอะๆ ทิ้งเยอะๆ ทิ้งเยอะๆ
ทิ้งทิ้งชิวห้าพันอย่างเดียวพอละ
เราเราถึงเราผมถึงได้ไม่ค่อยชอบเดอะเกตก็ตรงเนี้ยแหละต้องมาทิ้งทีหลัง
stand อัด van เลยครับ
เอา plan A กูไป
van เอไดทิกเกอร์
อ้า
อืม อืมสองหมื่นครับ
สองหมื่นนี่ยืนหนึ่งหมื่น
สองหมื่น
ไม่ให้เว้ย
อืมหมื่นหกครับ
การ์ด
ผ่าน turn เลย
โอ้จะเอาอะไรไปชนะวะเนี่ยดู
อ่า บอกไว้ก่อนเลยว่า list นี้
เดินจัว
list นี้เป็น list ที่ถ่ายลงถ่ายลง เอ่อ list deck ใน tnreview ด้วยนะ
แต่คือถ้ามาแพ้ตรงนี้คงดูไม่ขลังแล้วล่ะ
เฮ้ย มันอยู่ที่สถานการณ์ครับโอเค
ลงไว้ เจ็ด
เฮ้ยแผ่นแผ่นบีเข้ามาแล้วว่ะ
แพ้รอบนึงแล้วตอนเราไม่เจอรวม พีจี
เจียน
ลีเจีย
ตัดนะ
เดี๋ยวนะ กูต้องเป็นกูต้องเป็นคนถามปะวะ รอโฟสกิล เช็คหนึ่งสองสามหนักใจทั้งนั้นเลยวะเก็บปฏิวัติสกิลหนึ่งสองสามสี่ว้า
โอ้
ว
วนลูปได้
แต่ไม่วนเอาแค่นี้เต็มบอร์ดเหมือนเดิมแล้ว
จัดไป
งงงงงเดี๋ยวก็ไม่ทำมาหากินแล้วเดี๋ยวตีลูกตีลูก
ใช่
เอาเหอะดีกว่าบิดอะเดี๋ยวว่าบิดตีหงุดหงิดกว่าเยอะมือหนึ่งแวน
อ่ะห้าพันไปก่อน
สองเจ็ดแวน
เข้าเลยครับ
ได้ได้
อุ้ย
คลิแวนพลังรอฟู
อือหือ อื้อหือ แย่แล้ว
สองหนึ่งห้าแดมไปเลยอัติเม t เบรก
ห้าแดมเลยเหรอ ไม่ได้อ่าอ่าอ่ารับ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 
เอาไปแล้ว เอาไปเลย โยนอัติเม t เบรกให้เอนเทอร์
เข้าเธอละจู่
โอ้ค่อยชื่นใจหน่อย มีได้อะไรออกบ้าง
ภูมิใจภูมิใจแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ฮิวจะภูมิใจกว่านี้
เลื่อนลงครับ เนลเฟม
อืม
อืม
เอาเลยแถวนี้กูยกให้
อ่าเลีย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 
ปล่อยการทำไมวะ
โอ้ โอ
โอ้
้ skill เนลเฟมครับ ยิง <coughs> skill เดอะเกตครับ
เดอะเก็ตก็ดี
ความ เดอะเกตโอ้ มันมีชื่อของมันอยู่ใจเย็น
โอเวอร์ลอดเดอะเก็ต
เดอะเกตทิ้งสองใบแตนแวนแวนตีเลยสองหมื่น
สองหมื่นรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นไม่มีบูท
แป๊บนะ ต้องมารอเห็นข้างหน่อยกินห้าใบ
ศึกแห่งความเครียด
พยายามจะเล่นแบบไม่หัวร้อน
คูลิ่งนะ
โรลลิ่ง
คูดาวคูดาว เล่นหัวร้อนมากเลยหงุดหงิด
คูเฮดคูเฮด
คูเฮดไฟเตอร์
พีจีพีจี
พีจีเลยนะได้แรกได้สองเอาละผมได้บอร์ดสมชื่อหมื่นหกครับหมื่นหกเหมือนกันครับ
ทิกเกอร์ไปไหน
ผ่านเทิร์นครับ
เป็นจัว
เห็นได้ว่าใน damage มี trigger อยู่ใบเดียว
เออว่ะ ปล่อยสองลูกไม่ได้เลย
อะไรวะ พระเจ้าไม่ยุติธรรมลงมา
เอ้ยมาแล้ว
โดนยิงก็เสกได้โซ สามไม่ต้องไม่จำเป็นต้องวนเพิ่ม แค่เปิดอย่างแกแค่เปิดซีวาก็เอาอยู่แล้ว
เอางั้นเลยนะ
ว้า วก็ว่าไปเลยวีโดสกิล เสียบเชฟ
ต้องวน
เอ็กซ์ตร้าสาม
เช็คสาม
จากนั้นสลับกอง
ได้
โจเซ
โอ้
โอ้โหเลขสามพัน
สับ
สกิลถอดกวีโด
สับกอง ไม่สับกองก่อนนะ
เออ ต้องสับกองหนึ่ง สกิลถอดกวีโดแล้วจวนหนึ่งรู้สึกดี
รู้สึกดีโอ้โหฝั่งนี้หมื่นเก้า
บวกสามพันด้วย
มือมันหนาว่าเจาะไม่เข้า แวนการ์ด
หมื่นหมื่นหมื่นหยุดก่อนหยุดก่อน
แวนการ์ด
perfect guard เลยครับผม
จะตายเลย เฮล
โอ้ยังหิวอีก
พลังข้าง
นี่เป็นเป็นไงได้ฮิวแล้ว
ลุกเลยอย่างงี้ สองหนึ่งแวน
สองหกครับ
เอ็นเทิร์น
เข้าเธอแล้วจู่อ่า ฝั่งนี้
ปล่อยดิ
ปล่อยนะ
ปล่อยดิ
อ่า คิ คิ พลัง
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยพี่อะ
ความหนึ่งยิงบูโน่ครับ
เฮ้ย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 เนวเฟรมนอนอยู่ตั้งนานแล้วไม่ได้ยิงแล้ว
เอาเหรอ
อย่า
แย่วะ อ่า ความหนึ่ง อ่าโตเอ่อ ทิ้งสอง
ไม่เนียน
ไม่เนียน โอเค ตีแวนเลย สองหมื่นสองคิ
หนึ่งได้อาโจเซฟไปหนึ่งได้
ได้นะ อืม
รอหนึ่ง
อืม
รอแล้ว
อืม
มหาบอด
สองหมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งจะกาทำไม
เอาหมื่นหกหมื่นหก
อ่ะขอตรงนี้ต้องคิดแล้ว หยุด
ผ่านเลย
เดตินี่ดรอ
เป็นไรวะ
เดี๋ยวมากมึงจะให้ก็อยากจะให้หัวร้อนไม่ใช่เหรอสมชื่อรายการ
โอ้ my god
โจเซ่อุ้ยตบเลยดีกว่า เก๋าเก๋าๆ
ตายแล้ว
เดี๋ยวขอเช็ค
อย่างน้อย
เช็คเมทก่อน
อย่างน้อยหมื่นแน่ๆ แม่บูทหมื่นแน่ๆสองข้าง
หนึ่งสองสามสี่อ้าวหมดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเทียนได้
ยังไม่ได้สั่งจริง
เดี๋ยวขอเช็คของเพิ่มอีกหน่อย
โอ้โห อะไรวะคีเต็มกองเลยว่ะ
โอ้ my god อุ้ย
โอ้ my god
คีทั้งดอกมีแค่นี้
ฟอฟอฟอ
วอวอวอ
เล่นมุกอะไรกันวะ
โอ้ my god
โคตร ปืด
สรรสร้างมุกโดย
โกเกสาม
เชียร์โก
แม่ โอ้โหคำหยาบเป็น
ติ๊งตอง
โอ้โห เป็นอะไร โอ้โหเฮ้ยโก้ครูดิ เวนกะ
สกิลปริวานลีเจียนแล้ว เช็คหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย มีใครเอาเดอะเกสพี่
เฮ้ย สองหนึ่งว่ะ
มาเล่นพี่โก
Let's do this
หมื่นเจ็ดแวน
Guard intercept
สาบานว่าสาบานว่าโจเซฟตี ตีแวน
perfect guard ครับ
ทิกเกอร์ บอสเกอร์ stand พลัง
โอ้ย
พลังโจเซฟ
แพ้แพ้เฉยเลย
สอง
ตีแวนหมื่นสอง
การมืน
สองหนึ่ง
เนี่ยการไม่อยู่ ดันได้ stand อื้อตาย
โอ้ชนะแล้ว ล้างอาถรรพ์ได้แล้วเว้ย
ชนะดิ
อ่ะอ่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้
ก็จบไปแล้ว
จบแค่นี้แหละ
เออซีวาปิดได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมนั้นแก่ขึ้นเสมอไป
คือ มันเป็นปมมาสองอาทิตย์ครับ คือเขาแพ้ทุกคลิป หลังจากสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่ไม่นานกว่านั้นด้วย
นี่กลายเป็นว่าโกชนะด้วยการตีจากแกจริงๆครับ แต่เป็นเรียกาด
ละ
อ่ะปิดเออปิดคลิปปิดปิด
อ่าโอเค ถ้าคลิปนี้สนุกหรือยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ กด like subscribe ให้ด้วย
เฟซหมดกันได้เช่นเคย
อะไรของมึงกัน <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปด้วยความ
ฮาฮา
เอ่อ <laughs> ความเฮฮาของคุณจอร์ดแล้วก็
สไตล์เกอร์
เฮ้
Stand Trigger นะ โอเค
ย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารอบนี้ก็
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย